สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองบวก 2 4U บวกเพชรยินดีคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับค่ำคืนนี้นะครับที่รังสิตมวยวันนี้ครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับก็มีหลายคู่หลายรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลถ้วยครับของประเทศอิตาลีฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมันฟุตบอลถ้วยของประเทศสเปนและฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับไฮไลท์ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสเปิดสนามเซลเฮิร์สปาร์คครับรับมือกับทางครับสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับที่เวทีมวยรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆนะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ากลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168มีข้อมูลมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญหลายๆท่านที่ชื่นชอบลายเสียงมวยมีลายเสียงมวยให้ฟังมีลายเสียงมวยให้ฟังนะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครนะครับอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับเรื่องกีฬามวยเรื่องกีฬาฟุตบอลและลายเสียงต้องกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตีครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับค่ำคืนนี้ที่เวทีมวยรังสิตนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองบวก 2 4U บวกเพชรยินดีค่ำคืนนี้มวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา 18:00 น.คู่แรกครับเสือ2เรลาวัยมวยไทยเจอกับทางเจ้าวันเฮงนะครับกล้วยบางคอแหลมมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ99นะครับปอนด์นะครับเป็นด้านของมวยคู่นี้นะครับในด้านของราคาเรทเปิดทางเสือ2เลเป็นต่อที่ราคา 11-8 นะครับเสือ2เรนะครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีส่วนทางเจ้าวันเฮงนะครับเป็นมวยเพศเตะขาต่อยหมัดอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงส่วนตัวผมชอบมวยรองทางวันเฮงคู่หนึ่งนะครับคู่ที่2ครับเอ็กตร้าอึ้งอุบลเจอกับทางเจ้าศรัทธาจิตอาสาบางแก้วมวยคู่นี้เจอกันพิกัด115ปอนด์เอ็กตร้านี่ลดไป 1.9 ครับส่วนทางเจ้าศรัทธานี่มาขาดไป 0.3 คู่ขี้สูสีครับในด้านของมวยคู่นี้ราคาเลยเปิดทางเอ็กต้าต่อ 19 เอ็กต้าเนี่ยก็ถือเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีส่วนทางเจ้าศรัทธาก็ประเภทเข่าในเหนียวแน่นเช่นกันมวยคู่นี้ชิงไหวชิงพริบสีเสื้อหน้าเสือตัวเงินดูว่าเอ็กต้าดีกว่าส่วนตัวผมยังชื่นชอบความหลากหลายในด้านของอาวุธชอบทางเอ็กต้าครับคู่2นะครับคู่ที่3ยอดวิชาครับเชษทุ่งว่าวันนี้เจอกับทางเจ้าแหวนเพชรอึ้งอุบลมวยคู่นี้เจอกันพิกัด119ปอนด์ยอดวิชาขาดไป 0.3 ครับส่วนทางเจ้าแหวนเพชรนี่ก็มาขาดไป 0.3 ยอดวิชานะครับเป็นมวยประเภทนะครับล็อกลัดมาตีเปิดเกมเดินชนส่วนทางแหวนเพชรครับเป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทาง2แข้ง2กาดนะครับมวยคู่นี้ครับผมชอบในด้านของทางเจ้านะครับแหวนเพชรนะครับลองที่ทางแหวนเพชรนะครับคู่3นะครับและคู่ที่4ครับวันนี้ครับน็อตใหม่ครับ JP Power เจอกับทางเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงมวยคู่นี้เจอกันพิกัด105ปอนด์กับน็อตใหม่ลดไป1ปอนด์ส่วนทางเจ้าครับเพชรพอใจนี่ก็มาน้ำหนักขาดไป 0.1 นะครับมวยคู่นี้น็อตใหม่กระดูกมวยเบอร์มวยดีนะครับตั้งรับจับทาง2แข้ง2กาดอาวุธมวยออกได้รวดเร็วฉับไวส่วนทางเจ้านะครับมุมน้ำเงินเพชรพอใจก็เป็นมวยเพชรเปิดเกมเดินชนไฟเตอร์บูสู้ดียัน5ยกแต่ว่าความหลากหลายของอาวุธนั้นดูเป็นรองผมชอบเลยนะของมวยคู่นี้ผมชอบทางน็อตใหม่นะครับและคู่ที่5ครับเพชรเทวดาครับสอบุญยลักษณ์เจอกับทางเจ้าด่วนอุบลสิทธิ์คุดชิมมวยคู่นี้ครับเป็นมวยเวทไหล135ปอนด์ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางลูกหนักลูกแรงทางเจ้าด่วนอุบลนะครับคู่6วันนี้เสกสรรเล็กนะครับสิทธิ์ดรชาญชัยเจอกับทางเจ้าสิงห์บัวบอลจอก้องเกียรติมวยคู่นี้นะครับคู่ขี้สูสีเช่นกันส่วนตัวผมนะครับผมชอบทางเสกสรรเล็กนะครับและคู่ต่อมานะครับโชคดีนะครับเพชรแสงทองเจอกับทางทอมพิชิตนะครับสิทธิ์ดรชาญชัยครับมวยที่ส่วนตัวผมเมธาผมชอบไปด้านของทางจอมพิชิตฝีมือหลากหลายนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดเพชร2เรลาวัยมวยไทยเจอทางเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปด้านของทางเพชร2เรนั่นของวันนี้นะครับอ่ะวันนี้มวยรักมวยชอบก็แจ้งให้ทราบไปแล้ววันนี้ที่ผมชอบมากๆเลยมาเรื่องของวันนี้ครับเอ็กตร้านะครับ แล้วก็แหวนเพชรนะครับเอ๊ะอีกตัวหนึ่งคือทางน็อตใหม่ครับ3ตัวนะครับและอีกตัวสุดท้ายท้ายสุดก็คือทางเจ้าเพชร2เรคู่สุดท้ายนะครับวันนี้จบลงที่นี้เดี๋ยวช่วงที่2ฟุตบอลต่างประเทศเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ